สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานตอบโจทย์คุยกับชายอ,อกหักจตุพรพมพันธ์ไปแล้วบอกว่าอ,อกไม่หักฮะส่วนความรักจะเป็นยังไงติดตามกันไปแล้วเมื่อวานวันนี้ตอบโจทย์จะคุยกับผู้ใหญ่ลีครับตีกลองประชุมพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ครับว่าผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมแล้วผลเป็นอย่างไรเสียไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ,ร,บรอบที่แล้ว รองนายกรัฐมนตรีคุณเฉลิมบอกมาแค่สองพันตีกองปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังสนามม้ามากันเท่าไหร่ครับวันนั้นก่อนจะบอกตัวเลขกนี่ผมอยากจะขอบพระคุณท่านวินโยร์ครับผมช่วยเลือกแขกแลเลือกแขกแล้วก็สถานีของท่านด้วยนะครับไทย PBS เนี่ยนะครับอวันนั้นที่มาเนี่ยนับที่มาลงทะเบียนเป็นเป็นตัวเลยนะครับว่าบ้านอยู่ที่ไหนอาชีพทำอะไรเนี่ยคือหนังสือเจตนารมณ์ที่จะขับไล่รัฐบาลมีอยู่สองหมื่นเศษนะครับ จริงจริงนี่คือสองหมื่นเศษเลยสองหมื่นเศษที่ดีแล้วก็เดินไปที่ไม่ลงทะเบียนอีกเราเราสักสักหมื่นห้านะครับเต็มเต็มชั้นล่างชั้นข้างนอกถนนในสนามม้าอะไรเนี่ยครับให้เต็มที่สามหมื่นหกไหวไหมฮะประมาณประมาณครับแต่ว่าที่มาไม่ได้อีกเยอะนะครับ,ค,รบคือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยท่านบอกอย่ามาเลยมาเต็มแล้วสถานที่เต็มแล้วก็เป็นความปรารถนาดีของตำรวจรันะครับที่ไม่ให้ รถมันมาติดแน่นครับสามหม่นหเนี่ยเป็นใครบ้างฮะทั่วทุงจังหวัดครับถ้าผมเนี่ยเดินอย่างน้อยสี่รอบ <ฮะ S 2> เดินไปเดินมาทักทายถาม <ฮะ S 2> ว่าท่านมาจากไหนครับท่านมาจากไหนครับเขาก็จะบอกสุขโขทยัยขอนแก่นนราธิวาสสงขลาสุราษฎร์ก็แล้วก็ทางเหนือก็ตั้งแต่เชียงรายเชียงใหม่เนี่ยนะครับแพร่น่านนะถ้า ถ้าต้องติดปากเหมือนเด็กนักเรียนก็บอกแพร่หน้าหลวงพ่ะบางอ,าอะไรอย่างเงี้ยแต่รอบนี้นไม่ไไมไดไม่ได้มารับ,รบ <complac> มาหมดทุกจังหวัดครับ<พ>ปกติมอบแบบนี้เนี่ยจะมีจัดตั้งมีตัวของตัวเองเนี่ยเตร,รียมไว้ว่า,วาเอาจังหวัดนี้มาเท่าไหร่เราดมพลมาเท่าไหร่รอบนี้จัดตั้งมากันหรือยังฮะไม่มียังไม่มีจัดตั้งเนี่ยครับวันนี้ว่าจะบอกเขาบอกว่าเราจะขอให้ท่านเนี่ยจัดตั้งเครือข่ายครับองค์การวิทักษ์สยามเนี่ยทุกจังหวัดนะครับเรากาลังจะ ส่งข่าวไปทางอินเทอร์เน็ตทางทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับเสจะให้เขาจัดตั้งยังไงฮะก็ให้เขาเป็นตัวตั้งตัวตีครับจะมีสถานที่หรือเป็นตัวบุคคลก็ได้ว่าฉันนี่แหละเป็นตัวแทนเชียงรายครับผมนี่แหละเป็นตัวแทนเชียงใหม่ครับข้าพเจ้านี่แหละเป็นตัวแทนภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยครับครับทีนี้พอจัดตั้งกันเสร็จแล้วเดินยังไงกันต่อฮะก็จะเช็คจํานวนไงครับว่าที่ท่านที่มาวันนั้น ชักชวนเพื่อนใดอย่างที่ว่าหนึ่งต่อร้อยเนี่ยนะครับผมอยากจะเรียนหนึ่งต่อร้อยอีกครั้งหนึ่งบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอาจริงเอาจังเลยว่าคนหนึ่งต้องได้ร้อยคนที่ไหนตั้งร้อยคนครับบางคนอาจจะได้พันก็ได้เราก็เอาบางคนอาจจะได้สองคนสามคนสี่คนสิบคนห้าสิบคนนี่คือความต้องการของเราไม่ใช่ว่าท่าน้องเอาร้อยเป๊ะนะครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวอยากจะแก้ข่าวให้ในในในรายการของท่านเนี่ยครับเอาได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ก็ให้มากที่สุดน้อยไม่ไหวครับครับทีนี้รอบที่แล้วมาสามหมื่นหกเสบบอกว่าเอากลับบ้านไปหนึ่งคนไปเอามาร้อยได้ไม่ถึงร้อยไม่เป็นไรคนก็ถามต่อเอ้าเดี๋ยวไปจัดตั้งจังหวัดนี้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 รวมตัวกันเสร็จรอบหน้าจะมากันอีกเมื่อไหร่ฮะก็กาลังกาลังหาตัวเลขนี้อยู่ฮะครับยังยังกำหนดไม่ได้ชัดเจนขณะนี้เขากำลังถามไปว่าท่านชอบวันไหนกลับ11 18 25อะไรตำหนองเนี้ยนะครับ แต่ทั้งหมดนี้จะอยู่ภายในเดือนพฤศจิกายนคิดว่า <ฮะ S 2> คิดว่าครับคือ,อ,อปัจจัยหลักคือคนกลับถ้าคนไม่พร้อมทําไม่ได้ <ฮะ S 2> เพราะว่าผมเนี่ยพร้อมตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปนะครับ <ฮะ S 2> ที่จะนาเขาเนี่ยเพียงแต่ว่าท่านพร้อมหรือย,อยังประชาชนพร้อมหรือย,อยังครับครับทีนี้ทางเลือกมียังไงบ้างฮะคือชุมนุมรอบหน้า ยังเป็นรอบหอโหมลงอุ่นเครื่องวอมอัเป็นก่อนหรือว่ารอบหน่าจะเอาจริงแล้วเอาจริงเลยครับเพราะว่าผมเรียนตั้งแต่รายการข่าวแล้วแล้วนะครับ,รบว่าจะมีไอ้ที่ว่าบันได5ขั้นน่ยพวกเพรเจอร์นั้นมีสองขั้นขั้นที่แล้วมันวันที่ย8ผ่านไปแล้วนี่คือขั้นที่สองนี่คือข,ขั้นที่2ขั้นสุดท้ายบันไดขั้นสุดท้ายบันไดบ้านเสมีสองขั้นยังไงครับขั้นที่สองเอากันชัดๆคืออะไรฮะก็คือว่ารัฐบาลต้องไปถ้ารัฐบาลไม่ไปผมไป โอ้จะเอากันขนาดนั้นเลยอะถูกต้องถูกต้องครับครับครับเจตนารมณ์ของพวกเราเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเอาขั้นหนึ่งมากันสามหมื่นคขั้นสองบันไดกว้างๆใหญ่ๆต้องมากันเท่าไหร่รัฐบาลถึงจะไปฮะก็อยากได้หลายหลายร้อยหมื่นอะร้อยหมื่นล้านคนครับโหจะมาไงตั้งล้านคนฮะก็ก็ต้องมาให้ได้ถ้ามาไม่ได้เราก็ทําไม่ได้ครับแล้วถ้ามาล้านล้านคนจริงๆเนี่ยเอาคนล้านคนไปอยู่ที่ไหนฮะ ก็อาจจะอยู่สนามมเราเราเลือกที่อยู่นะครับเราต้องประเมิน <ฮะ S 2> ประมาณว่าเราจะอยู่ตรงไหนในกรุงเทพที่คนไม่เดือดร้อนมากครับสนามม้าเป็นทางเลือกหนึ่งถูกต้องครับเพราะเป็นที่ปิดที่ของเราอยู่แล้วครับคุณจตุพรพรมพันธ์มาเมื่อวานบอกว่ามีความเสี่ยงที่รอบหน้าเอาจากสนามม้าเสร็จจะเคลื่อนไปยึดทำเนียบรัฐบาลไม่ยึดแล้วครับทำเนียบไม่รู้จะไปยึดทำไมทำเนียบตกลงจะไปไม่ไปทำเนียบครับเอาอยัางไม่บอกไม่ได้เพราะว่าถ้าบอกแล้วหนังเรื่องนี้ก็ไม่มีคน ดีตัวเข้ามาดูครับยังอุบไกไว้ก่อนครับแต่รับรองไม่ทําให้สถานที่ราชการเสียหายกลับครับแล้วตอนนี้พอกระแสมันจุดติดขึ้นมาไปกันปึ้งปั้งปึ้งปั้งตอนนี้มีวงพันธมิตรอะไรเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันกับเสีเองครับก็ก็จริงจริงองค์การของเราเนี่ยมันคือหลายองค์กรอยู่แล้วครับก็เหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามีคนมาช่วยงานเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับครับแต่ คนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามเขาบอกถึงที่สุดนี่หน้าเดิมๆทั้งนั้นเปลี่ยนหัวขบวนคือเสคนเดียวที่เหลือนี่แนวร่วมล้มรัฐบาลเดิมทั้งสิ้นครับแต่ว่าคนที่มาร่วมประชาชนเนี่ยก็เปลี่ยนไปบ้างครับเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะคือมาทุกยังบัตรครับครับตกลงรอบนี้รอบนี้คืออะไรใหม่ฮะรอบที่แล้วคือว่ามีพันธมิตรคุณสนที่ริมทองคุณลุงจำลองสีเมืองไครต่อใครหลายต่อหลายคนรอบนี้มากันครบมีหัวใหม่คนเดียวหรือหรือว่าอย่างไงอาจจะมีสาภาพ นะครับใครจมาอมกคะสหภาพครับสหภาพอะไรครับการบินไทยนะครับไฟฟ้ารถไปอะไรทำนองเนี้ยครับตอนพันธมิตรสาภาพก็มาแล้วมีหน้าใหม่ใครมาอีกฮะก็ประชาชนไงที่เราที่ท่านมาแล้วกลับไปเพราะว่าก่อนจะกลับเนี่ยผมได้ถามเขาว่าที่วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิของเราับมาเล่าเรื่องให้ท่านฟังเนี้ย ท่านพอใจไหมเขาบอกเขาพอใจถูกใจไหมถูกใจถูกต้องไหมถูกต้องถ้าอย่างนั้นท่านกลับไปเอาพวกมาอย่างที่อย่างที่เรียนคือหนึ่งต่อร้อยครับแล้วประชาชนที่มาชุมนุมว่าไงฮะเสถึงไปกลางมือท่านี้ฮะกำลังตอบว่าเขาตอบรับดีไงครับว่าเสถกลางท่าไหนในกลางที่ดูไหนวันนั้นทำยังไงอย่างนี้ครับกลางอย่างนี้หมายความว่ายังไงฮะหมายความว่าพร้อมที่จะ บินละพร้อมจะไปละครับครับตกลงบินอย่างนี้คือบันไดขั้นที่สองถูกต้องครับและเอาแน่เอาแน่ครับทีนี้คนมาให้ตายเถอะมากมายแค่ไหนมันก็ล้มรัฐบาลเขาไม่ได้อ่ามันต้องมีหมัดเด็ดดีไม่งั้นจะเอาคนมาเยอะทําไมหมัดเด็ดที่ว่านี่คืออะไรยังบอกไม่ได้ครับถ้าบอกหนังเรื่องนี้จบเลยเพราะว่ามันไม่คนไม่มาดูคนไม่มาดูก็เจ๊งอีกตกลงเขาก็เลยบอกอุกัสทนายเสื้อแดงเขาก็เลยไปแจ้งความบอกนี่จะล้มล้างการปกครอง จะเรียกทหารปฏิวัติเหมือนที่คุยกันไปคราวที่แล้วท<อ>หารท่านบอกแล้วท่านไม่เกี่ยวก,ก็ท่านผู้จัดการทหารบกท่านก็ยืนยันว่าท่านไม่ไม่ยุ่งด้วยเห็นไหมท่านยังบอกว่าอย่านะอย่าไปชุมนุมนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องอผิดวินัยนะครับซึ่งเราก็เห็นด้วยซึ่งเราก็เห็นด้วยกับท่านนะครับแต่ถ้าทหารจะแอบมาเราก็ยินดีนะครับครับแล้วนี่ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไม่ใช่ ให้หยุดเขาเพราะประชาชนเขาต้องการอย่างนี้ให้ทําอะไรฮะให้หยุดเหรอฮะหยุดหยุดไปสักระยะหนึ่งเหมือนบาสเกตบอลอ่ะเป็นยังไงฮะก็ทายเอาไงหยุดหยุดให้ปรับรูปกระบวนใหม่แล้วใครแล้วถึงจะเล่นใครปกครองประเทศอ๋อก็ก็หยุดดูกันหน่อยมีมีเอเรามีคนเขามีกลไกลอยู่แล้วประเทศเนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงเสบอกรอบที่แล้วนั่งคุยกันเสบอกไม่ต้องห่วงพรรครัฐบาลไม่เอาพรรคฝ่ายค้านไม่เอานักการเมืองไม่เอาครับ แล้วรอบนี้ตกลงเจอเรื่องครับว่าจะเอาใครปกคกองก็เอาคนดีมีวิชาที่ว่ามันคือใครกะคนดีนี่ครับเยอะเยอะมันต้องมันต้องให้ผ่านขั้นที่สองก่อนถึงจะบอกได้ครับอุกตายอีกเหรออุกตายอีกครับถ้าถ้าบอกไปเดี๋ยวแย่งกันตายจะมีหรือว่าคนไม่มาเลยมีเตรียมไว้แล้วก็คิดอยู่ในใจครับแล้วรอบที่แล้วเสบบอกถ้ามาต่ำหมื่นวงแตกเลิกมนเสือกับบ้านเลิกจริงๆรอบนี้ตั้งเป้าหมายไว้เท่าไหร่ครับก็ก็อย่างที่เรียนนะต้องเป็นล้าน ถึงจะรัฐบาลถึงจะกลัวถ้ามาสักเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็มเมเมว่าเป็นล้านได้แต่ถ้ามาเท่าเดิมสามหมื่นหกเลิกจบเลยอีกแล้วครับมวนเสือก็แสดงว่าประชาชนก็ไม่เห็นด้วยกันแต่ล้านนึงเป็นตัวเลขที่สูงมากนะฮะก็อย่างที่เอาคิดง่ายๆถ้าจังหวัดละหมื่นนี่มันก็เจ็ดแสนเจ็ดแล้วนะรับบวกกรุงเทพจังหวัดละหมื่นนี่ไม่ใช่มากนะคนใช่ไหมครับค่อยๆเล็ดลอดไหลหลากมา นี่คือจะทุบหม้าข้าวตีเมืองเลยใช่ไหมฮะถูกต้องถูกต้องเสมมั่นใจไหมฮะว่าจะมาทีมล้านไม่มั่นใจก็บอกเช็คตรงๆเลยถือกำลังตรวจสอบอยู่ไงครับครับครับเนี่ยวันนี้ท่านเรียกแขกให้นี่ก็อาจจะเพิ่มขึ้นเสเรียกของเสงครับผมไม่ได้ช่วยเรียกเดี๋ยวก็หาวผมไม่ช่วยเส่รายการนี้รายการนี้เรียกเพราะว่ามันกระจายไปทั่วประเทศนะครับแล้วพอดีกองปราบก็ออกหมายเรียกผมด้วยนะครับตกลงกองปราบเ็าออกหมายเรียกเสเนี่ยเขาช่วยเสเรียกแขกหรือเขาจะเรียกเส่จริงๆฮะ เขาช่วยผมเรียกแขกเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนก็แฟนคลับผมเริ่มมีแล้วนี่กรับมวลชนผมเริ่มมีแล้วครเขาก็อาจจะเอ๊ะเรื่องแค่นี้ต้องจับต้องกุมต้องเรียกกันด้วยเลยฮะเรื่องสําคัญอื่นๆทาไมไม่ทำกรับครับตกลงช่วยเรียกแขกแน่นอนในในในยะของผมนะความความคิดผมอาจจะโง่ก็ได้ครับครับแล้วเขาไม่ได้เรียกคนเดียวเขาเรียกคุณสนธิลิ้มทองคุณไปด้วยให้ไปเจอในที่กองปราบครับตกลงก็ยิ่งสองแรงแข็งขันใหญ่ แล้วเบื้องหลังเนี่ยสองคนได้คุยเห็นบ้างไหมฮะยังไม่ได้คุยเลยนัก<ม>ล้มรัฐบาลทั้งสองเนี่ยผมเพิ่งโทรศัพท์ไปขอบคุณท่านสนธิวันนี้ขอบคุณเรื่องอะไรครับก็ทีวีเอทีก็ออกข่าวให้ครับ<ะ>ครับ้พาะงั้นผมก็บอดหมดการกระทําของผมแล้วก็คณะทํางานนี้ไม่ไม่มีใครรู้เรื่องเลยครับครับแล้วมีโอกาสที่เสียายจะรวมกับคุณสนธิแล้วล้มรัฐบาลเป็นไปได้ไหมฮะยัง ผมผมยังไม่บอกว่าจะล้มรัฐบาลแต่ว่าให้ไล่ให้รัฐบาลออกไปก่อนอุบตายพี่เอกครับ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 แต่ใครมาร่วมด้วยเราเราเรายินดีนะครับครับที่นี้คุยกันมาถึงขนาดนี้คนก็คงถามว่าเอ๊ะตกลงถามกันจริงๆส่วนตัวลึกๆเนี่ยทำไมต้องไปไล่รัฐบาลเขาด้วยเอาเหตุผลอื่นวางไว้ก่อนก็รัฐบาลชั่วร้ายตามที่ผมได้เรียนไปในรายการวันก่อนที่แล้วครับครับว่าปล่อยให้มีการจับยั่วลวงระมิด สถาบันมากนะและดูเหมือนว่าจะยุยงส่งเสริมด้วยนี่ผมทวนอีกทีนะครับข้อที่หนึ่งครับอันที่สองนี่ไม่ใช่รัฐบาลจริงเป็นรัฐบาลที่หนังตะลุงเป็นรัฐบาลนอมินีชักทักสินชักอยู่ข้างหลังใครชักฮะทักษินครับคนเดียวคนอื่นไม่มีชักครับครับก็เลยจะไล่ในหนังครับไล่ในหนังครับแล้วอะไรอีกฮะปัจจัยทั้งหลายแล้วก็ไม่มีธรรมาวิบาลนะครับแล้วอันที่สามก็คือทุจริตคอร์รัปชันมาเช่นเช่นเช่น รับจำนำข้าวเนีะซึ่งผมก็บอกคร่าวๆไปในในรับกับน้ำมันแพงครับรบขณะที่น้ำมันแพงนี่เห็นได้ชัดมาเลยเขาใช้ลิตรละ18บแปดบาทเขาก็มีน้ำมันเหมือนเราแต่เราใช้30สบขึ้นไปขึ้นไป30สิบอัพซึ่งมันไม่ถูกต้องครับ ทีนี้รัฐบาลนี้ต่อเนื่องมาจากพักไทยรักไทยพลังประชาชนมาเป็นพักเพื่อไทย <ฮะ S 1> ผมไปแอบ,บสร้างมาว่าตอนสมัยคุณสมัครสุนทรเวทเนี่ยรัฐบาลนี้แหละเขามาเชิญเสไปเป็นรัฐมนตรีกลาหมจริงครับจริงครับเชิญจริงหรือเปล่าจริงครับจริงแต่แต่ผมไม่อยากจะเปิดเผยคนที่มาเชิญแต่ไม่ใช่คุณสมัครครับแต่มีคน,ม,นมาเชิญแต,แต่เป็นคนที่คุณสมัครไว้ใจมากกับ มาคุยกับเสว่าไงฮะบอกเชิญจะเป็นรัฐมนตรีกระหมแล้วรับหรือไม่รับไม่รับผมบอกผมไม่มีความรู้ความสามารถอันนี้คือคําตอบที่ตอบครับเพื่อไม่ให้คนมาชวนเนี่ยเสียน้ําใจแต่ว่าจริงๆคิดเลยคือผมไม่ไม่ชอบทักษิณแล้วผมรู้ว่าสมัครเนี่ยเป็นตัวแทนของทักษิณก็เลยไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบตอนี้ท่านปิยโยอาจจะถามว่าเอาแล้วแล้วแล้วเสไม่อยากเป็นเหลือลำตีอยากเป็นอยากเป็นมากอยากเป็นมากแต่ก็ต้องเลือกว่าใครเป็นนายกไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า ใครก็ได้ที่จะมาให้ขอคุณสมัครส่งคนเอาเทียบเชิญให้เสียให้เป็นรัฐมนตรีกรลาโหมใจนี่อยากเป็นครับแต่ว่าพอเป็นคุณสมัครอพอเห็นคุณทักษิณอยู่ข้างหลังครับไม่เป็นไม่เป็นผมยังถามเขาว่าทําไมถึงต้องเชิญผมเป็นกลับแล้วเขาตอบว่าไงฮะเับเพราะว่าที่เป็นประธานเตรียมทหารรุ่นหนึ่งซึ่งมีคนสําคัญเยอะแยะแบบนี้นะครับเช่นขออนุญาตเรียน พลเอกสุยุทธ์เนี้ยก็อยู่ในรุีนอดีตนายกรัฐมนตรีนี่รุ่นหนึ่งเหมือนกันแล้วมีใครครับรุ่นท่านพลเอกสำเพาครับท่านพลเอกธวัดนะครับท่านพลเรือเอก ผู้จัดการหาเรือนะครับครับครับคือรุ่นหนึ่งนี้ขาใหญ่ทั้งนั้นขาใหญ่ทั้งนั้นแล้วเลี้ยงกันหมดเป็นแผงครับเขาก็เลยบอกที่ออกหน้ามาเนี่ยเขาเอาไปผ้าถั่วรูปเสยลงแล้วก็ตีตาเปี้ยงครับนอมินี่ของรุ่นหนึ่งอครับตกลงเป็นนอมินี่หรือเปล่านอมินี่รุ่นหนึ่งใช่เพราะผมเป็นประธานรุ่นอยู่ฮะแต่ไม่ใช่นอมินี่ท่านสุยุทธตามที่หนังสือพิมพ์เขากล่าวหารับจ็อบท่านสุยยุทธมาแล้วไม่มีไม่มีท่านไม่รู้เรื่องฮ เดินโดยองค์การพิทักษ์สยามครับซึ่งมีองค์กรต่างๆทํางานนะครับครับตกลงเสเป็นนายหนังหรือเป็นตัวหนังตะลุงฮะเป็นตัวหนังตะลุงด้วยนายหนังด้วยใครชักใครใครชักเสฮะก็ถ้าเบื่อชักถูกผมก็ไปถ้าชักไม่ถูกผมก็ไม่ไปอ๋อหนังมีดื้อด้วยหรือมาดื้อครับดื้อดื้อครับครับทีนี้อยู่กันครบองค์ประชุมคนมาสามหมื่นหกภายในวงประชุมของเสถามข่าววงในนีฮะเขาให้คะแนนเสยังไงรอบที่แล้วฮะอ้าวเอาผม เอาอย่างนี้ดีกว่าผมพูดไปแล้วเหมือนโมอ่โม่ซะหน่อยฮะเอาท่านพ่อโพธิลักษณ์ดีกว่านะครับท่านก็ถามสมนะกชีพราหมณ์ของท่านทั้งหลายว่าเอาพวกเราให้คะแนนเสอ้ายหน่อยสิคะแนนเต็มสิบเนี่ยให้เท่าไหร่อ้าวเต็มสิบให้เสอ้ายเท่าไหร่ครับบางท่านก็ให้เก้าบางท่านก็ให้สิบบางท่านก็ให้สิบเอ็ดหลายพวกนะครับท่านก็นิ่งรับพักท่านบอกอาตมาเนี่ยให้ยี่สิบ เต็มสิบให้ยี่สิบเลยครับครับแล้วท่านบอกเหตุผลไหมฮะเพราะบอกท่านบอกว่าตัวท่านเองอะหลังอย่างที่ผมไปกราบขอคนขออาหารขอทีวีครับขอรอปภท่านแล้วเนี่ยฮะท่านก็คิดว่าอย่างมากก็มีมาห้าพันฮะทั้งหมดนะครับทั้งทั้งคนของท่านด้วยครับแต่นี่มาสามหมื่นหกที่เข้าได้ที่เข้าไม่ได้ที่ไปอีกไม่รู้เท่าไหร่และที่ถูกกักไว้ต่างจังหวัดอีกไม่รู้เท่าไหร่นะครับท่านก็เลยบอกเออมันต้องได้คะแนน ยี่ิบเต็มสิบให้ยี่สิบเลยครับ,รบทีนี้อะไรมันคือคาถาฮะเวลาพระสังจะเลือกเนื้อเลือกปลาก็ไล่เวนหมดแล้วเนื้อปลาก็มาชุมนุมกันเสยอะไรคือเคล็ดลับที่ทําให้คนมามากผมว่ากับมันเกิดจากประชาชนคนทน,นไม่ไหวกับครับครับกับรัฐบาลฮะชุดนี้เขาถึงออกมาครับแล้วผมคิดว่าเขาคงว้าเวไม่มีคนนำกับครับ แล้วประชาชนที่เสเดินไปพบปะพูดคุยกับเขาในสนามมานังเลืองมากันหลายหมื่นเนี่ยเวลาเจอหน้าเสเกาพูดกับเสยังไงฮะเขาดีใจมากเขาบอกว่าผมเป็นคนเสียสละที่มานําพวกเขาครับผมดังเหมือนแก้วพงไปอยู่ตอนที่ได้เหรียญเงินโอลิมปิกมานะครับครับครับทีนี้ไอ้รอบนี้น่ยมันส6มหมื่นคาถาไม่ต้องท่องกันมากก็มาสามหมื่แต่รอบหน้าเสตั้งเป้าไว้ตั้งล้านหนึ่ง ก็ก็ไม่มากนะสามสิบเท่าของที่มาเนี่โอ้หัวใจจะวายคนล้านคนที่กรุงเทพนั่นเลยนะฮะก็ดีก็ดีจะทําให้คึกคักขึ้น <วะ S 1> น้อยไม่ได้การการที่จะเอารัฐบาลไล่รัฐบาลออกเนี่ยไม่ใช่ของง่ายน้อยแพ้ไหมฮะแพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้งแล้วไงคือถ้าน้อยก็ไม่ต้องไมตงไ่ต้องไปไล่ครับครับกลับบ้านทีนี้ล้านหนึ่งมันสูงมากเสียก็มันไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้ในการไล่รัฐบาลแล้วคนจะมาล้านนึงเนี่ยคือเราต้องประมาณเราต้องขอให้ได้เยอะไว้ก่อนนะครับ ทึงพวกเสียงต่างการเมืองก็บอกห้าแสนก็พอครับพอห้าแสนก็ก็พอนี่คนก็ไม่มาบอกเอ้ยไม่ไปรนายแล้วคงเสียอ้คงเอาได้คนห้าแสนไม่ใช่มันต้องช่วยกันต้องมาครับต้องมาให้เต็มที่นะครับอะไรคือคาถาหรือว่าหัวใจสําคัญในการที่จะทําให้คนออกมารอบนี้ฮะเจ๊ก็ก็อย่างที่เรียนก็คือว่าเขาทนไม่ไหวนะครับเขาทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของรัฐบาลนี่นะครับ แล้วถ้าไม่ออกมาถามย้ำอีกทีถ้ามาน้อยมากัน3 6มหมเท่าเดิมหรือมา3ามหมื่นห้ส่นสเนี่ยมวนเสือกับบ้านนะฮะก็จบชีวิตเสือฝ้ายจบไม่มีภาคสองไม่มีอะเขาอย่างที่ผมเรียนไงเรียนพูดเสมอเลยว่ารัฐบาลก็ทําดีอยู่แล้วครับนะแล้วจะไปยุ่งอะไรกับเขาเน,นี่ยเห็นไหมจะเอาคนล้านมา3 0 0 0 0ื่0 0 0่ืเนี่ย ครับอ้าวแล้วถ้าเกิดอีกกรณีหนึ่งล้านคนมาได้จริงแต่แตมาทุ่มนุงกันหนึ่งวันรัฐบาลบอกยังอยู่แล้วนอนกันที่ไหนต้องมีทีเด็ดต้องมีอ๋อนอนก็ต้องนอนตามเรื่องอ่ะก็ก็ไม่เกินไม่เกินคืนอย่างมากพันธมิตรทุมนุงกันร้อยเกสาวันยังไล่รัฐบาลไม่ได้เลยเขาอาจจะไม่มีทีเด็ดแบบผมเสมีทีเด็ดครับแต่ยังไม่บอก ถ้าอยากทราบต้องมาดูในวันที่เราเรียกมาขายของ,ขอ,งอีกแล้วนี่ขายของอีกแล้วขายของอีกแล้วครับน<อ>ันต้องไปติดตามซึ่งภายในเดือนพฤศจิกาหรือเปล่าครับก็คิดว่านะขณะนี้กําลังเช็คยอดอยู่อย่างขมักขเม้นับตรวจสอบว่าที่กลับไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างใครบ้างดูสิชัดเจนไหมเพราะว่าจะทําอะไรมันต้องชัดเจนกับครับรอบที่แล้วมั่นใจแค่ไหนครับว่าจะได้จํานวนเกินหมื่นเนี่ยผมว่าสักห้าสิบ ห้าสิบห้ายังหวั่นหวันใจใช่ไหมครับครับรอบนี้กี่เปอร์เซ็นต์ฮะที่จะว่าได้ล้านคนเนี่ยฮะก็อาจจะดีใจดีขึ้นเพราะว่าเราได้เห็นแววสีหน้าแววตาหน้าตางของผู้ที่มาชุมนุมนะครับในประโยคที่ผมถามว่าพอใจไหมเขาทุกคนว่าพอใจนะครับถูกใจไหมถูกใจถูกต้องไหมถูกต้องมาไหมเอามาอีกร้อยคนมานี่คือคำมั่นสัญญาครับครับ นั้นจะติดตามชมตอนต่อไปครับเสโอกาสน่าจะเชิญกลับมาใหม่ว่าได้ล้านคนจริงหรือเปล่าครับวันนี้กลับขอประคุณครับ